สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีพี่ก้องครับผม เอาจัดจัดจัดเพลงแรกให้พี่ก้องก่อนเนาะครับ อันผมว่าอันอาทิตย์ที่แล้วผมลืมเพลงหยังก่อนนะพี่ก้อง สวัสดีพี่ตุ๊กด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมว่าอันพี่ก้องขอเพลงหยังมาให้เราผมลืมลองไหม ผมว่าผมลองบ่ได้เทียมันบ่แม่นบ่วะ ฟังเด้อแม่สิว่าโอ้ยังลองมาท่านใดใช่ไหม ลองได้แค่ฟังเด้อแม่สิว่า ลองมาท่านใดแท้พี่ก้องขอโทษหลายๆแล้วเดี๋ยวลองเธอคือดวงใจแทนแต่ว่าอาทิตย์หน้าก็สิจัดให้คือเก่าแต่ว่าเพลงนี้สิลองแบบไทยโทษก่อนนะ เอาเพลงแรกนะครับผมเธอคือดวงใจนะครับ เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยจักหน่อยเดี๋ยวอาหารก็มาส่งผมนี่เดี๋ยวจักหน่อยเนี่ยเบิ่งก่อน เขาถ้าเขาถ้าสัญสัญญาณมันตัดไปค้างไปนิดหนึ่งแสดงว่าอันแก๊ปมาส่งอาหารเนาะครับเนาะ นี่คนขับไกลสีฮอดแล้วกำลังมาสิร้องเพลงต่อไป เอาไว้ก่อนสัน มาตัดร้านนี้บ้างสิอยู่ที่ไหนครับผมอยู่ที่ไหนครับ สวัสดีคุณยายด้วยนะครับผม บอกใครหรือเปล่าครับเพลงนี้กับคนที่เม่นนั่นเด้ครับ ไปใส่บ่ได้ดอกค่ะ รอคักค่ะ กะบ่ละก็ธรรมดา คนรอกว่านี้มีหลายครับ แต่คนที่ฮักหนูหลายหายากอยู่ฮักหลักฮักหลายกว่าอ้ายหายาก มีแต่พอละมั้งมีแต่พอหนูนั่นแหละ ทรงนี้หล่อที่สุดแม่นบ่ครับเอาไว้แต่ทรงนี้เลยเด้บ่ แบบบ่ต้องไปทรงใหม่นะ หน้าใสครับหน้าใสอยู่แล้วครับเพราะเราใช้ฟิลเตอร์แล้วก็มีไฟไลฟ์สดด้วยครับ บ่คืออยู่บ้านได้อยู่บ้านบ่มีหยังเนาะ ไฟในห้องก็มืด สบายดีสบายดีครับผม เพราะเธอมีแค่คนเดียวฉันจึงเสียเธอไม่ได้สวัสดีฉันสวัสดีคุณโจ โจอี้ธีรพล สวัสดีครับอ้ายเว้าเลยเว้าเลยแน่ผู้ใดเว้าเป็นเว้าเป็นดอก ฮักแล้วฮักอีกค่ะเพิ่นว่า บ่ให้หนีเด้อ บ่ให้หนีไปไสแล้วได้ เว้าแล้ว ทรงนี้หล่อเพิ่นว่าโอ้ขอบคุณครับ ผมผมหุนหวยอะนะ ผมเอาจริงๆอ่ะสิตัด ว่าสิตัดตั้งแต่อยู่บ้านแล้วแล้วบัดนี้ เพิ่นอันนั้นพอดีมาแบบว่าสิว่าจั่งใดล่ะ ตัดเออบ่แม่นอันงานด่วนพอดีเอาคนขับเก็บมาฮอดแล้วโอ้สวัสดีพี่แววนะครับผมป๊าดเราได้เพิ่นว่านั่นละเอาเลยอ้าย ส่ง to block จักส่งหยังบุ น่าไปคนเฮียเบิดบัดนี้ เอากลับมาแล้วใช่ไหมครับผม เอฟ ซี ไปยิ้มละ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้นะครับผมกันกับเขามาส่งแล้วนะครับผมขออนุญาตไปเอากับเขาก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาครับเดี๋ยวมาหาไปเอากับเขาแป๊บนึงครับ ขี้กาทองอยู่ได้บ้าง